สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูรินัทเขียวพลป หกทับห้าเลขที่สิบเจ็ดวันนี้ผมจะมาทำโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งโครงงานคอมพิวเตอร์ ผมจะทำเกี่ยวกับศิลปะนะครับทุกคน แล้วผมจะทำทั้งหมด เจ็ด คลิปนะครับทุกคน เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับ ได้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผมทำนะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้นิดนึกนิดนิดนึงนะครับ ทุกคน ก็อย่างแบบขอผมขอพูดนะ คือจะมีสีคู่ตรงข้ามนะครับ ที่ผมจะทำนั้น เพื่อให้ทุกคนนั้นได้รู้นะครับ ว่าสีคู่ตรงข้ามมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมาพาทำพาทุกคนนั้นมาไล่สีนะครับ จากเข้มไปอ่อนนะครับ ทุกคน แล้วอย่างต่อมาเลยนะครับ ผมจะมาสอนทุกคนนั้นวาดรูปนะครับ ทุกคน จะมาวาดรูปอะไรบ้างก็รอติดตามรับชมไปได้เลยนะครับ ซึ่งโครงงานนี้นะครับ ที่ผมได้เลือกศิลปะมา ผมอยากให้ทุกคนนั้นได้รู้สึกของสี ได้รู้ได้รับรู้ความรู้สึกของสีนะครับ ซึ่งผมนั้นจะทำแยกมาทั้งหมดหกไอ้เจ็ดคลิปนะครับ ทุกคน ก็ขอให้ทุกคนนั้นรอติดตามรับชมได้เลยนะครับ ทุกคน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ